สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ ได้ เอ็นงัว เอ็นแก้ว ส่วนของ ขาครับ ขางัวครับ ต้มเปื่อยๆครับ นี่ครับ เปื่อยๆ เป็นเอ็นตรงขามันครับนี่ครับ ตรงเล็บนี่ ใส่ครับแก้ว แก้วดีขมๆครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับผักกะ นี่แหละครับ เขือมีบักมะระขี้นกแตงกระเทียมครับ ใส่กับข้าวเหนียวครับ แต่ว่าข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งดอก ข้าวเหนียวบ่ได้อุ่น <laughs> ไม่นะบ่ได้นึ่ง อุ่นสองสามรอบแล้วครับ อุ่นรอบนี้มันก็สิเหนียว เหนียวคักมาครับ แซ่บๆกันครับ กินข้าวแลงนำกันครับ นี่ครับ ใส่กับแจ่วเพีย อืม ยำกรึบๆดีขนาดครับ เปื่อยดีอยู่ครับ ใส่กับกระเทียม เข้ากันดี ถั่วกรอบดีครับ ปลูกเอง หน่วยปลายมันนะครับ มันหน่วยน้อยแล้ว เดี๋ยวหมดแล้ว หมดชุดแล้วครับ ผักคะน้าครับ คะน้าก็หวานอยู่ กรอบดีขนาดครับ ต้นอวบใหญ่ๆ นี่ครับ เป็นตุ่ม ตรงขาตรงเล็บมันเตี๋ยเขาเอิ้น ต้มโดนเติบครับส่วนสิเปื่อย อืมอันนี้ส่วนหนังมันครับเนี่ย หนาขนาด เอาไว้ก่อน บ่เปื่อย นี่ตรงนี้ครับ เล็บมัน ใส่กับข้าวเหนียว อุ่นบ่ได้แล้วมื้ออื่น ต้องกินให้หมด หมักมะระขี้นกครับ ขมๆ ใส่กับแจ่วเพี้ยขมๆ ครับ ตอนใหญ่ๆ อืมนุ่ม มันมีเอ็นยำกึดๆดีขนาดครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับกินข้าวแลงนำกัน ส่งเอาเอาฮ้อนๆอยู่ครับมื้อนี้ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว ใส่กับกระเทียม สดแจ่วเบิ่งกันนะ คำใหญ่ๆกันนะ นะครับ แซ่บกันครับ นี่ครับใส่เลย ตอนใหญ่ๆ อืม อืม เนื้อปากเขา <laughs> โอ้ ตอนนี้ นี่ครับ ใหญ่ๆเลย จุ่ม อืม โอ้ เต็มปากอันเนี้ยครับ <laughs> ตอนมัน เหนื่อยน้ำข้าง ครับพวก สดเกี๊ยวกันบัดนี้ ครับ จำเจียวตาม ครับบ่คนนั่นดอก มันมืนครับ โอ้คักขนาดครับ ตอนนี้บ่เปื่อย สิมันหนังมัน ก็นุ่มๆอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับเปื่อยครับ อืม หยาบก่อนนี่ เหนียว การยำหมักฝรั่ง อืม อันนี้ไว้ <coughs> ซอยต้มใหม่ก่อนครับอันนี้ <laughs> มันเปื่อย เหนียวโพด เห็นไหมหนาขนาด โอ้เรียบร้อยได้การครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Jo Joe Channel นำเด้อครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ